กลายเป็นประเด็นอื้อฉาวงามไส้สุดอับอายทั่วโลกไปในทันทีครับ จากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าที่มีการสั่งลงโทษแบนขนาดใหญ่สมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ฐานฝ่าฝืนความผิดเรื่องของกฎโอนสัญชาตินักเตะแต่ที่ผมบอกเลยว่ามาเลเซียพลาดตรงนี้เนี่ย จริงๆจะไปโทษมาเลเซียอย่างเดียวก็ไม่ได้สถานการณ์มันบังคับมันไม่ใช่แค่อินโดอีกหนึ่งชาติที่เป็นตัวการสำคัญตัวดีเลยผมบอกเลยคือเวียดนามผมพูดเลยผมออกตัวเลยเวียดนามเนี่ยตัวการตัวดีเลยเกี่ยวกับเคสนี้คือ โกงประเทศอื่นเขาได้นะครับแต่ถ้าโดนโกงก็ไปร้องเรียนถึงฟีฟ่าซึ่งเคสนี้เวียดนามเป็นคนร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับประเด็นของมาเลเซียร้อนเป็นไฟเลยทีเดียวครับคอมเมนต์ด่ายับมากๆคอมเมนต์แรกมาเลยบอกว่านี่เป็นหนึ่งในการกระทำของฟีฟ่าเพื่อปกป้องไม่ให้มาเลเซียมีทีมฟุตบอลที่ติดท็อป 30 ของโลก หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ฟุตบอลในย่านอาเซียนไม่เคยพัฒนาไม่เคยยกระดับนักเตะของภูมิภาคนี้ได้เลยด้วยความคิดของผู้ใหญ่ที่อยากจะอาศัยความสำเร็จด้วยการทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนะครับบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นไงล่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหลายวันนี้ได้เห็นแล้วหรือยังว่าถ้ายังไม่เลิกคิดจะโกงอยากเก่งทางลัดคุณก็จะโดนเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนผมชอบคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าทึ่งประเทศไทยนะเคสนี้เนี่ยไม่มีข้อครหาไร้มลทินมากๆเลยเพราะว่าไทยเนี่ย ไม่มีเวในเรื่องของการโอนสัญชาติหรือหานักเตะลูกเสี้ยวพวกเขาเน้นสร้างผู้เล่นในประเทศตัวเองแล้วก็หาลูกครึ่งมากที่สุดเพื่อให้เกิดความชอบธรรม ในการพัฒนาฟุตบอลของประเทศเขาเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละคือความคิดของคนในภูมิภาคนี้ไม่รู้จักที่จะพัฒนาเน้นเอาอะไรที่หวือหวาเน้นเอาความสำเร็จแค่ชั่วข้ามคืนสุดท้ายก็ขว้างงูไม่พ้นคอตัวเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับวงการในฟุตบอลระดับอาเซียนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเอเชียต่างก็จดจ้องว่าทำไมฟุตบอลในย่านนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นที่พูดถึงฉันรอเลยว่าในอนาคตหนึ่งชาติที่ต้องโดนแน่นอนคืออินโดนีเซียเชื่อฉันสิฉันว่า เอเอฟซี เตรียมจัดหนักในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ต้องบอกถึงมาเลเซียอย่างเดียวนะตอนนี้เนี่ยสองชาติที่เป็นกังวลหนักก็คือทั้งอินโด แล้วก็เวียดนามด้วยพวกเขาเองเนี่ยก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าผู้เล่นที่โอนมาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดก็ได้นะกลายเป็นประเด็นอื้อฉาวงามไส้สุดอับอายทั่วโลกไปในทันทีครับกับสถานการณ์วงการฟุตบอลทีมชาติในย่านอาเซียนนะครับนี่คือเอฟเฟกต์ใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วกำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town จากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าที่มีการสั่งลงโทษแบนขนาดใหญ่สมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ฐานฝ่าฝืนความผิดเรื่องของกฎโอนนักเตะนะครับโอนสัญชาตินักเตะพูดง่ายๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากๆก็คือการปลอมแปลงเอกสาร ผู้เล่นถึง7คนที่เข้าข่ายตอนนี้โดนแบนก่อนเลยคนละ1ปีเต็มๆนะครับโดนปรับตังค์ด้วยสมาคมโดนอ่วมมากๆงานนี้มีเอฟเฟกต์ใหญ่มากๆนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับนอกเหนือจากทีมชาติมาเลเซียแล้วเนี่ยสโมสรใหญ่ของมาเลเซียอย่างยะโฮดารุตาซิมนะครับก็ลมจับไม่แพ้กันเพราะว่าใน7คนเนี้ยมันก็มีผู้เล่นที่เล่นอยู่กับยะโฮถึง3คนไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟิเกเรโดนะครับหัวโล้น แล้วก็ในส่วนของจอห์นอิราซาบาลนะครับรวมไปถึงเฮกเตอร์เฮเวลที่โดน ไปเต็มๆสำหรับฝั่งของยะโฮเท่านั้นไม่พอนะครับเอฟเฟงเนี่ยยังเลื้อยไปถึงลีกสเปนนะครับเพราะว่าหนึ่งในนักเตะที่มีข่ายมีชื่อมาเล่นให้กับมาเลเซียอย่างฟากุนโดกาเชสนะครับ ก็โดนกับเขาด้วยเพราะว่าเล่นอยู่กับอาราเบสในศึกลาลิกาสเปนก็โดนพิษเรื่องของเอกสารปลอมแปลงโอนสัญชาติปลอมครั้งนี้ไปกับเขาด้วยนะครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีอัปเดตออกมาว่าทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย แถลงยืนยันเตรียมยื่นอุทธรณ์บทลงโทษจากฟีฟ่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนักเตะและก็ทีมชาติพร้อมยืนยันว่ากระบวนการทำเอกสารโอนสัญชาตินักเตะเป็นไปตามกฎอย่างโปร่งใส แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้ไม่มีมูลหมาไม่ขี้นะครับฟีฟ่าไม่ลงโทษแล้วฟีฟ่านี่มั่นใจมากนะทั้งปรับทั้งแบนแต่ว่ายังไม่จบไม่สิ้นนะเพราะว่าพอยื่นอุทธรณ์เนี่ยหนึ่งในโทษที่คนดูฟุตบอลในย่านอาเซียนเอเชียหรือทั่วโลกจับตามองกันอยู่ก็คือวันนี้เนี่ย ความเหิมเกริมของชาติที่มีการโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวอ่ะมันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า มาเลเซียเนี่ยอาจจะโดนปรับแพ้ในหลายๆเกมที่ผู้เล่น7คนนี้มีส่วนด้วยนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าวิเคราะห์ลงรายละเอียด detail เกี่ยวกับฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย มันก็สมกับเป็นประเด็นให้เขาด่ายับแหละนะครับเพราะว่าผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ผมเห็นภาพเลยแต่ต้องเท้าความก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคอมเมนต์จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันบานปลายหลังจากที่อินโดนีเซียเนี่ยในยุคหลังเป็นตัวตั้งตัวตีอันนี้ต้องให้อินโดนีเซียเป็นตัวเริ่มต้นเลยจุดประเด็นเรื่องของการหาลูกครึ่ง โอนสัญชาติลูกเสี้ยวเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญชาติจากเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมเดิมของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีผลงานสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้ยังลุ้นไปฟุตบอลโลกอยู่เลยแต่ว่าเคสของอินโดเนี่ยมันดูจะยังไม่มีจุดบกพร่องให้โดนลงโทษแต่ที่ผมบอกเลยว่ามาเลเซียพลาดตรงนี้เนี่ย จริงๆจะไปโทษมาเลเซียอย่างเดียวก็ไม่ได้สถานการณ์มันบังคับมันไม่ใช่แค่อินโดอีกหนึ่งชาติที่เป็นตัวการสำคัญตัวดีเลยผมบอกเลยคือเวียดนามผมพูดเลยผมออกตัวเลยเวียดนามเนี่ยตัวการตัวดีเลยเกี่ยวกับเคสนี้คือ โกงประเทศอื่นเขาได้นะครับแต่ถ้าโดนโกงก็ไปร้องเรียนถึงฟีฟ่าซึ่งเคสนี้เวียดนามเป็นคนร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับประเด็นของมาเลเซียแต่ผมพูดเลยว่าเวียดนามเนี่ยตัวดีเพราะว่าเอาตรงๆถ้าเราดูวอลเลย์บอลเราก็เห็นประเด็นตู้เย็นเอาผู้ชายมาเล่นเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ลงโทษเป็นชิ้นเป็นอันเลยแล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็นตัวจุดประเด็นเลยไปเอาผู้เล่นโอนสัญชาติมาเล่นในการแข่งขันอาเซียนคัพใครจำกันได้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเหงียนซวนซอนเป็นผู้เล่นบราซิล 100% นะครับแต่โอนมาเพื่อที่อยากจะเก่งขึ้นแบบด่วนๆแล้วก็สำเร็จจริงเวียดนามได้แชมป์แต่ก็ถูกคอรหาเยอะว่าชนะไทยเพราะว่าใช้ผู้เล่นบราซิลนะครับจนกลายเป็นวลี no Brazil no party นะครับซึ่งภาพเหล่านี้มันก็เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้มาเลเองก็ต้องเร่งเครื่องแหละนะครับเพราะว่าเขาเจอเวียดนามไงเขาก็เลยโอนมาเป็นล็อตเลยแล้วก็เกิดความผิดพลาดในที่สุดผมรวบรวมคอมเมนต์นะครับหลังเกิดปรากฏการณ์อัปยศตรงนี้ในวงการฟุตบอลอาเซียนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหในอาเซียนเนี่ยร้อนเป็นไฟเลยทีเดียวครับคอมเมนต์ด่ายับมากๆคอมเมนต์แรกมาเลยบอกว่านี่เป็นหนึ่งในการกระทำของฟีฟ่าเพื่อปกป้องไม่ให้มาเลเซียมีทีมฟุตบอลที่ติดท็อป 30 ของโลกโอ้คนชอบมากก็คือต้องบอกว่า ถ้าฟีฟ่าไม่ลงมาดำเนินการตรงนี้ฟุตบอลในย่านอาเซียนจะพังนะเพราะว่าพวกผู้เล่นจากลาตินอเมริกาเนี่ยมาเพียบแน่นอนนะครับการสกัดกั้นตรงนี้ถือว่า เป็นการสกัดกั้นนะครับพวกที่อยากเก่งเร็วๆชาติที่อยากแบบไม่ต้องพัฒนาระบบโครงสร้างอะคาเดมี่ของตัวเองอ่ะแล้วไม่ต้องสร้างนักเตะไปดึงมาเลยเอาบราซิลเอาเจนเอาสเปนมาเก่งๆอ่ะ เดี๋ยวทีมเขาเก่งเองซึ่ง ผมว่าเรื่องนี้เรารู้เราทราบอยู่แล้วมันได้ผลงานแต่มันไม่ได้ภูมิใจหรอกเนาะ อีกคอมเมนต์บอกว่าแกล้งทำเป็นตกใจนะมาเลเซียนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่ได้บอกไว้ก่อนเหรอบรรพบุรุษของเราเป็นคนมาเลเซียหรือเปล่าเราภูมิใจอะไรกับการหาผู้เล่นจากฝั่งลาตินมาเสริมแกร่งนะครับ หรืออีกความคิดเห็นว่าตั้งแต่เริ่มก็สงสัยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียทำไมเต็มไปด้วยผู้เล่นลาตินเยอะขนาดนี้นะครับ มีคอมเมนต์จากเวียดนามแหมมาสแลนมาเลยบอกว่า10 ปีที่ผ่านมาเอาชนะเวียดนามไม่ได้ใช่ไหมจึงต้องโกงเพื่อชนะนี่นะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าจะตัดสินว่าแพ้ทุกแมตช์ล่าสุดหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่น่าละอายที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลอาเซียน ฉันไม่รู้ว่าพวกเราคิดอะไรกันอยู่นะแต่ว่าวันนี้มันไม่น่าละอายพอแล้วเหรอที่เราทำกันแบบนี้นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า อย่าไปว่ามาเลเซียอย่างเดียวเวียดนามหรืออินโดก็ทำรวมไปถึงเขมรด้วยเขมรนี่ก็โอนสัญชาติแบบจะแจ้งเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ฟุตบอลในย่านอาเซียนไม่เคยพัฒนาไม่เคยยกระดับนักเตะของภูมิภาคนี้ได้เลยด้วยความคิดของผู้ใหญ่ที่อยากจะอาศัยความสำเร็จด้วยการทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนะครับบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นไงล่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหลายวันนี้ได้เห็นแล้วหรือยังว่าถ้ายังไม่เลิกคิดจะโกงอยากเก่งทางลัดคุณก็จะโดนเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนผมชอบคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าทึ่งประเทศไทยนะเคสนี้เนี่ยไม่มีข้อครหาไร้มลทินมากๆเลยเพราะว่าไทยเนี่ย ไม่มีเวในเรื่องของการโอนสัญชาติหรือหานักเตะลูกเสี้ยวพวกเขาเน้นสร้างผู้เล่นในประเทศตัวเองแล้วก็หาลูกครึ่งมากที่สุดเพื่อให้เกิดความชอบธรรม ในการพัฒนาฟุตบอลของประเทศเขาเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละคือความคิดของคนในภูมิภาคนี้ไม่รู้จักที่จะพัฒนาเน้นเอาอะไรที่หวือหวาเน้นเอาความสำเร็จแค่ชั่วข้ามคืนสุดท้ายก็ขว้างงูไม่พ้นคอตัวเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับวงการในฟุตบอลระดับอาเซียนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเอเชียต่างก็จดจ้องว่าทำไมฟุตบอลในย่านนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นที่พูดถึงฉันรอเลยว่าในอนาคตหนึ่งชาติที่ต้องโดนแน่นอนคืออินโดนีเซียเชื่อฉันสิฉันว่า AFC เตรียมจัดหนักในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ต้องบอกถึงมาเลเซียอย่างเดียวนะตอนนี้เนี่ยสองชาติที่เป็นกังวลหนักก็คือทั้งอินโดและก็เวียดนามด้วยพวกเขาเองเนี่ยก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าผู้เล่นที่โอนมา อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดก็ได้นะครับผมพูดได้เลยเคสนี้นะไม่ใช่มาเลเซียอย่างเดียวผมบอกได้เลยงานนี้อินโดเวียดนามก็เครียดเหมือนกันคือเวียดนามเนี่ยไอ้เรื่องกรณีเงินโอนเหงียนซวนซอนเนี่ยประเด็นหนึ่งแต่อนาคตที่จะโอนเพิ่มจากเนี้ยก็ต้องมีชะงักก็ต้องมีเครียดแล้วเพราะว่ากฎกติกาของเวียดนามหลังๆเนี่ยออกมาแปลกๆเหมือนกันในการโอนสัญชาติผู้เล่นนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ทีมชาติในย่านอาเซียนควรจะไปเรียนรู้และดูงานจากประเทศไทยพวกเขาทำอย่างไรที่ทำให้มีทั้งความภูมิใจและไม่ต้องเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์นะครับหรืออีกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการได้ไปฟุตบอลโลกมันอาจจะเป็นจุดสูงสุดของชาติในย่านอาเซียนก็จริงแต่การที่ได้เห็นลูกหลานของตัวเองทำมันสำเร็จมันจะดีกว่านี้หรือไม่นะครับบางคอมเมนต์บอกว่าแสดงความยินดีกับชาติทั้งหลายที่อยากจะโอนสัญชาติผู้เล่นเก่งๆเข้ามาสู่ทีมจนตัวสั่นคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าวันนี้ฟีฟ่าไม่ยอมให้เกิดเรื่องราวที่เป็นจุดด่างพร้อยของวงการเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะอีกคอมเมนต์ผมชอบนะเพราะความอิจฉาทุกอย่างจึงสำเร็จเพราะความอัปยศของวงการฟุตบอลแห่งอาเซียนมันสะท้อนภาพออกมา แล้วก็อีกคอมเมนต์ว่าฉันรู้สึกภูมิใจเหลือเกินที่อย่างน้อยในย่านอาเซียนก็ยังมีทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่เป็นหน้าเป็นตาพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีมลทินหรือมีข้อครหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยหนึ่งในชาติที่เราต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดอีกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเรียกร้องและร้องขอให้ชาติในย่านอาเซียนได้รู้จักตัวเองเสียทีเลิกทำแบบนี้ได้แล้วมันคือการทุจริตมันคือการปลอมแปลงเอกสารทุกอย่างเรื่องของการโอนสัญชาติมันเป็นไปตามกฎหมายหรือบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอัปยศและก็น่าอับอายที่สุดที่เกิดเคสนี้และประเด็นนี้เกิดขึ้นบอกได้เลยครับคุณผู้ชมเดือดจัดนะครับเดือดสุดๆนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมรวบรวมมานะ หลังเกิดเหตุการณ์อื้อฉาวประเด็นนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งของมาเลเซียจะรอดจากฟีฟ่าได้หรือไม่ผมว่ารอดยากคือถ้ารอดได้นี่ต้องถามเลยว่าห้อยพระอะไรเพราะว่างานนี้โอ้โหเรื่องของการตรวจสอบเอกสารการปลอมแปลงเอกสารถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ได้สะท้อนอะไรหลายๆอย่างให้ผมได้รับรู้รับทราบนะ ว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ย จริงๆมันก็มีเส้นทางเก่งทางลัดเนาะ อย่างที่มาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามหรือชาติอื่นๆเขาทำเนี่ยนะครับมันเก่งทางลัดได้แหละผมเข้าใจแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ มันก็คงจะสู้ความภูมิใจที่แท้จริงไม่ได้นะครับถ้า วันหนึ่งเนี่ยนะครับทีมฟุตบอลในย่านอาเซียนที่ผมเอ่ยมาเนี่ย ได้ไปบนโลกแต่ว่าตัวผู้เล่นท้องถิ่นแทบไม่ได้มีส่วนร่วมเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เจ็บช้ำนะครับเจ็บอยู่ในอกอย่างแน่นอนเลยและนี่ก็คือเรื่องราวของคอมเมนต์นะครับหลังประเด็นฟีฟ่าแบนฟุตบอลมาเลเซียที่ผมนำมาเล่าและมาขยายให้ฟังนะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนคลิปพบกันใหม่ในคลิปคอนเทนต์ตัวหน้าสวัสดีครับ